สวัสดีครับ ยินดีทุกคนต้อนรับกลับเข้าสู่วิดีโอเราอีกครั้งนะครับ ก็หลังจากที่ Apple เนี่ยเปิดตัว Apple Intelligence มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ผมเนี่ยก็ได้ลองใช้หลาย ๆ ฟีเจอร์ที่อยู่ใน Apple Intelligence เนี่ยเยอะมากนะครับ จนเรียกได้ว่ากลายเป็นเหมือนกับอีกเครื่องมือหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยมี productivity ในการทำงานที่ค่อนข้างสูงขึ้นเยอะมาก ๆ เป็นเหมือนผู้ช่วยส่วนตัวที่ช่วยเราทำอะไรแบบหลาย ๆ อย่างในชีวิตประจำวันของเราเลยก็ว่าได้นะครับทำให้วันนี้ครับเราเนี่ยอยากที่จะมาเล่าให้ฟังครับว่าเราอะใช้ Apple Intelligence Feature ตัวไหนทำอะไรบ้างใน use case ใดบ้างนะครับเผื่อใครเนี่ยแบบเฮ้ยอยากลองใช้ Apple Intelligence แล้วยังนึกไม่ออกว่าเออเราสามารถใช้มันทำอะไรได้บ้างนะอะไรเงี้ยเผื่อหลาย ๆ คนอาจจะนึกมันออกได้ง่ายมากขึ้นนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับต้องพูดก่อนเลยนะว่าณวันที่เราอัดตอนนี้เนี่ยเจ้าตัว Apple Intelligence นะครับยังไม่ได้เปิดใช้งานได้ในประเทศไทยแบบ Official นะครับหมายความว่ามันยังไม่ได้รองรับภาษาไทยอย่างเต็มรูปแบบนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะเปิดใช้งาน Apple Intelligence เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเข้าไปใน Setting อะครับเราจะไม่เจอเมนูที่ชื่อว่า Apple Intelligence เราจะเจอแค่เมนูที่ชื่อว่า Siri เท่านั้นนะครับ เพราะว่าณตอนนี้ Apple ยังไม่ได้เปิดให้ใช้งานในประเทศไทยนะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะเปิดแบบว่านิดนึงในการเปิดใช้งานของเขาได้นะครับ โดยการที่มันมีเงื่อนไขอยู่ว่าเราจะต้องใช้เครื่องที่เป็นเมนูในภาษาที่ Apple Intelligence รองรับนะครับ ซึ่งผมคิดว่าส่วนใหญ่แล้วในประเทศไทยแล้วเนี่ยก็น่าจะมีไทยกับอังกฤษใช่ไหมไทยไม่รองรับก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษอะเนาะซึ่งเราสามารถที่จะเข้าไปทำเปลี่ยนภาษานะครับได้โดยการที่เราเข้าไปที่ตัว setting นะครับ แล้วก็เลือก general นะครับ จากนั้นนะครับเลื่อนลงมาจะมีคำว่า language and region นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยให้เรากด add language เข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกภาษาไปอาจจะเป็นภาษาอังกฤษ เช่นภาษาอังกฤษแบบ United States หรืออย่างส่วนตัวผมผมจะเลือกเป็น ภาษาอังกฤษแบบ UK นะครับ ก็เลือกได้เลยเนาะ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เลื่อนภาษาอังกฤษเนี่ยขึ้นไปอยู่ด้านบนนะครับ เมื่อเราเลือกอะไรปุ๊บเนี่ยมันจะบอกว่า ถ้าเราจะเปลี่ยนภาษาเนี่ยเราต้อง restart iPad นะครับ ให้เรากด continue นะครับ เจ้าตัว iPad เนี่ยมันก็จะทำการ restart ขึ้นมาให้เรานะครับ โดยที่เราสังเกตว่าหลังจาก restart แล้วเนี่ยเมนูมันก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าเราเข้าไปที่ใน setting นะครับ จากเดิมที่เป็นเมนูแค่ Siri นะครับ มันก็จะเปลี่ยนจาก Siri เฉยๆเนี่ยกลายเป็น Apple Intelligence and Siri นะครับ เมื่อเราเข้าไปครั้งแรกเนี่ยครับ มันจะยังไม่มี setting อะไรเลยนะครับ นอกจากว่า เอ้ย คุณจะต้อง join the waiting list นะอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งก็กดไปเนาะ ซึ่งช่วงแรก ๆ ที่ผมกดเข้าไปเลยอะครับ มันจะต้องรออยู่แบบประมาณหลายชั่วโมงมากๆ กว่าจะถึงคิวของตัวเราเองนะครับ แต่ว่าณวันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจว่าถ้ากดแล้วมันต้องรอนานขนาดไหนนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันถึงคิวของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะทำการ ดาวน์โหลดตัวโมเดล AI โมเดลต่างๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในเครื่องของเรา ซึ่งมันจะต้องใช้ space อีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ใช้เวลาสักพักใหญ่ๆเลยนะครับในการที่จะดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งลงไปในเครื่องของเรานะครับ และเมื่อโมเดลทุกอย่างมันพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมี noti ขึ้นมาบอกประมาณว่าแบบ your Apple Intelligence is ready อะไรเงี้ยครับ ก็คือการติดตั้งเนี่ยทำได้เรียบร้อยสมบูรณ์พร้อมใช้งานแล้วนั่นเองครับ เดี๋ยวถัดไปนะครับ เราจะลองมาดูกันว่าเราเนี่ยใช้งานฟีเจอร์อะไรใน Apple Intelligence บ้างนะครับ ผมขอเริ่มจากฟีเจอร์ที่น่าสนใจเป็นอย่างแรกเลยนะครับ แล้วก็หลายๆคนน่าจะมีการใช้มันมาอย่างยาวนานแล้วนะครับ นั่นคือตัว Siri นั่นเองครับ Siri เนี่ยมันเป็นผู้ช่วยส่วนตัวที่อยู่ในเครื่องตัว Apple device มาอย่างยาวนาน ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad หรือว่า Mac เองเนี่ยก็มี Siri ฝังมาอยู่ในเครื่องเป็นแบบ bloatware อะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งใน Apple Intelligence เองเนี่ยครับ Siri เองก็ได้รับการพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เมื่อเราเรียก Siri ไม่ว่าจะเป็นด้วย keyword hey นั่นก็ได้นะครับ เมื่อเราเรียกมันขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะจากเดิมที่มันเป็นแบบ dialog ขึ้นมาบนหน้าจอใช่ไหมครับ แต่ว่าพอเราเรียกเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะกลายเป็นขอบสีๆนะครับ หน้าจอเราจะเป็นขอบสีๆก็คือเป็นการบอกว่าตอนนี้เนี่ย Siri ที่เป็น Apple Intelligence เนี่ยได้ activate เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถามมันได้เลยเนาะ นอกจากการที่มันเป็นแบบสีๆขอบสีๆให้เราเห็นแล้วเนี่ยครับเป็นเอฟเฟกต์แล้วเนี่ย มันยังมีฟีเจอร์อีกหลายอย่างนะครับที่งอกใส่เข้ามาใน Siri เวอร์ชันใหม่ตัวนี้นะครับ ตัวแรกที่เราเนี่ยใช้งานมันบ่อยมากๆ แล้วเราค่อนข้างชอบมันมากนะครับ นั่นคือสิ่งที่เรียกว่า Type to Siri ครับ จากเดิมเนี่ยเวลาเราเรียกใช้งาน Siri นะครับ เราก็จะเรียกด้วย keyword เช่นแบบ hey อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ต้องพูดเพื่อที่จะถามมันแล้วให้มัน interact กับเราใช่ไหมก็คือเป็น voice command ใช่ไหมครับ แต่ว่าหลาย ๆ ครั้งอ่ะเราทำงานแล้วเราใช้ Siri แล้วเราแบบอยู่ในร้านกาแฟแกแล้วแบบนึกออกปะแล้วแบบเรา <laughs> ต้องพูดไป แล้วก็แบบสั่งอ่ะแบบ out loud ออกมาเป็นเสียงแล้วมันแบบแอบเขินอ่ะเออ ก็เลยค่อนข้างแบบเลยทำให้เมื่อก่อนอ่ะเราก็เลยจะไม่ค่อยได้ใช้ Siri เยอะมาก แต่ว่าพอมาในเวอร์ชันนี้เนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่า Type to Siri นะครับ Type to Siri เนี่ยก็คือตามชื่อของมันเลยคือจากเดิมที่เราจะต้อง พูดถามกับมันใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะพิมพ์ถาม Siri ได้เหมือนกับที่เราพูดเลยครับ แค่เราพิมพ์ลงไปแทนนะครับ วิธีการใช้นะครับ เราต้องเข้าไปเปิดการใช้งานก่อนนะครับ โดยการที่เข้าไปใน setting นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Apple Intelligence and Siri นะครับ มันจะมีเมนูอันนึงนะครับ ชื่อว่า Talk and Type to Siri นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเปิดการใช้งาน option ที่ชื่อว่า Type to Siri ขึ้นมานะครับ ปึ้ง เมื่อเราเปิดการใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาเราจะใช้งาน Siri ไอตัว Type to Siri ตัวนี้ครับ วิธีการก็คือให้เราใช้นิ้วเนี่ยครับแตะที่ไอตัวแถบที่เราใช้ในการเปิดปิดแอปอะครับ แตะ 2 ครั้ง ปุ๊บ มันจะขึ้นเป็นแถบพร้อมคีย์บอร์ดขึ้นมา แล้วก็แถบเนี้ยมันจะขึ้นว่า Ask Siri นะครับ ซึ่งเราก็สามารถพิมพ์เหมือนกับที่เราพูดได้ทุกอย่างเลยนะครับ แต่อีกอันนึงที่มันหายไปเมื่อเราเปิดตัว Type to Siri ก็คือปกติแล้วเวลาเราพูดกับ Siri อะเวลา Siri มันตอบกลับมาเนี่ยครับ มันจะเป็นแบบเสียงพูดใช่ป่ะตอนเรากลับมา แต่เมื่อเราเปิด Type to Siri แล้วไม่ว่าเราจะเรียก Siri ด้วยคีย์เวิร์ดเพื่อจะใช้ voice command หรือเรา double tap เจ้าตัว Ask to เนี่ย Type to Ask Siri ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยครับ มันก็จะไม่ตอบเราด้วยเสียง แต่มันจะตอบเราด้วย dialog แค่นั้นเลย เป็นแบบ Siri แบบเงียบๆเวอร์ชันแบบ muted เวอร์ชัน silent Siri อะไรอย่างเงี้ย ก็ โอเคอยู่นะ สมมติว่าคุณอยู่ในร้านกาแฟอะคุณแทนที่คุณจะต้องมานั่งแบบ ถามมันอะแล้วแบบคุณเขินอะด้วยสำเนียงภาษาอังกฤษที่แบบ ไม่ได้ดีขนาดนั้นอะคือฉันก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้นนึกออกปะแก แล้วแบบฉันถามไปฉันก็เขินอะยังไม่นับว่าถามไปมันมีเสียงรบกวนข้างนอกอะแล้วมันก็จะทำให้แบบถามไปแล้วอ้าวแม่งไม่ตรงกูต้องถามมาอีกก็คือดูออกเลยว่าแบบแกอ่อนภาษาอังกฤษได้ขนาดไหนอะมันเขินนะเว้ยเออ อะไรแบบนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งว่ามันยังช่วยเราในแง่ที่ว่าบางครั้งอะเราถามอะไรที่มันค่อนข้างใช้ศัพท์ที่มันอ่านยากอะครับพูดยากอ่านยากอะมันเป็นศัพท์เฉพาะอะไรอย่างเงี้ยการที่เราพิมพ์หรือว่าการที่เรา copy คำคำนั้นแล้วมา paste อยู่ในตัว Ask Siri ตรงนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ทำให้การใช้งานเนี่ยมันง่ายกว่าเดิมเยอะมากนะครับอ้ออีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าใครที่ใช้ตัว iPad กับเจ้าตัว Magic Keyboard เนี่ยครับจากเดิมที่เราจะต้อง double tap ที่ตัวแท็บด้านล่างเพื่อจะ activate ตัว Type to Siri ใช่ไหมครับ เราสามารถใช้คีย์บอร์ด shortcut ได้ครับ โดยการกดที่ปุ่มลูกโลกแล้วกดปุ่ม S ครับ มันก็จะเด้ง Dialog ของ Type to Siri ขึ้นมาให้เราใช้งานด้วยเหมือนกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าทำให้ User ที่ใช้งานพวก Magic Keyboard เนี่ยก็สามารถที่จะทำงานได้ง่ายมากขึ้น แล้วเราพิสูจน์แล้วครับว่าจากการใช้งานเราเลยนะคือไอตัวเนี้ยมันแจ่มจะแดมแจ่มว้าวมากๆนะครับ มันสุดยอดมากๆเลยนะครับ ก็ลองไปใช้ดูกันได้นะครับ อันนี้คือฟีเจอร์ที่ 1 ที่เพิ่มเข้ามาใน Siri นะครับ ฟีเจอร์ที่ 2 ที่ต้องเข้ามาใน Siri นะครับ คือสิ่งที่เรียกว่า follow up ครับ ปกติแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราถามอะไรไปอะใน Siri อะครับ มันจะแยกออกมาเป็นแบบทีละขยักอะเช่นคำถาม 1คำตอบคำถาม 1คำตอบแบบนี้ไปเรื่อย แต่คำว่า follow up หมายความว่าเราจะสามารถที่จะถามต่อลงไปได้เลย เช่นสมมติว่าผมถามว่า "Hey, what's the weather today?" เห็นไหมครับว่ามันก็จะตอบมาด้วยสภาพอากาศในพื้นที่ที่ผมอยู่ เช่นสามพรานใช่ไหมครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยผมสามารถที่จะถามมันต่อได้เลยครับ สมมุติว่าผมอยากรู้อากาศในกรุงเทพใช่ไหมผมสามารถถามมันว่า "What about Bangkok?"
เห็นไหมครับ มันก็จะตอบมาเป็นสภาพอากาศของกรุงเทพหรือ what about Tokyo มันก็จะตอบมาเป็นสภาพอากาศของโตเกียว โดยที่เมื่อกี้ผมถามแค่ว่า what about Bangkok แล้วก็ what about Tokyo ผมไม่ได้พูดนะว่าคำว่า weather หรือว่าคำว่าอะไรเลยคือมันรู้จากบริบทในครั้งแรกที่ผมถามแล้วว่าผมอะอยากรู้เกี่ยวกับสภาพอากาศ แค่ผมต้องการที่จะเปลี่ยนเมืองในการถามเท่านั้นเอง อันนี้คือสิ่งที่เรียกว่า Siri Follow Up นะครับ นี้อันถัดไปที่งอกเข้ามาใน Siri อีกนะครับ อันนี้หลายๆคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ก็คือการ integrate กับเจ้าตัว ChatGPT เนอะจากเดิมเนี่ยเจ้าตัว Siri อะครับ มันจะสามารถช่วยเราอะไรหลาย ๆ อย่างได้ คือมันเหมือนกับมันเป็นผู้ช่วยมากกว่า แต่พอสมมุติว่าเราลองเริ่มถามพวกข้อมูลต่าง ๆ เช่น สมมุติว่าใครเกิดวันไหน ดาราคนไหนเกิดวันไหน หรือว่าคนนี้อายุเท่าไหร่ หรือว่าความอะไรที่มันเป็น knowledge ต่างๆอะครับ เจ้าตัว Siri อะมันจะตอบไม่ได้ เพราะว่าเจ้าตัว Siri เนี่ยพื้นฐานของมันเลยเนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อเป็น virtual assistant มากกว่านะครับ มันไม่ได้แบบมีความสามารถในการที่จะ retrieve หรือว่าในการที่จะ get information ออกจากอินเทอร์เน็ตได้อะไรเงี้ย มันไม่ได้มีความรู้แบบไม่มีความสามารถอะไรพวกนั้นนะครับ ซึ่ง Apple ก็แก้ปัญหานี้ด้วยการที่เขา integrate เจ้าตัว ChatGPT ขึ้นมาให้เราได้ใช้งานใน Siri เลยนะครับ เราสามารถที่จะเรียก ChatGPT ได้นะครับ โดยการเรียก Siri ขึ้นมาก่อนนะครับปุ๊บเสร็จปุ๊บเนี่ยผมแค่พิมพ์คำว่า Chat GPT ครับเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะขึ้นมาว่า working with ChatGPT นะครับ ก็รอมันสักแป๊บหนึ่งนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าอ่ะ could you clarify what you asked about นะครับ ก็คือเนี่ยตรงเนี้ยเราจะเริ่มถามแล้ว พอเราเริ่มถามตรงนี้ไปเนี่ย มันจะตอบโดย ChatGPT นะครับ เช่นสมมุติว่าwhat is zero trust concept in cyber security ปุ๊บ ผมถามไปปุ๊บนะครับ มันจะบอกอ่ะ working with ChatGPT นะครับ เห็นไหมครับว่ามันก็จะบอกว่า โอเค Zero Trust is a cybersecurity concept that operate on the principle of never trust, always verify แบบนี้นะครับ แล้วสามารถจะกด copy ด้านบนได้นะครับ เผื่อสมมติว่า เอ้ย เราต้องการจะเอาไปใช้ต่ออะไรเงี้ยครับ อันเนี้ยทั้งหมดเนี่ยมันจะถูกตอบโดย ChatGPT นะครับทำให้เวลาเราหาข้อมูลอะไรบางอย่างอะไรเงี้ย หรือว่าเราต้องการที่จะรู้ข้อมูลอะไรเร็วๆอะไรเงี้ยครับ เราก็สามารถที่จะแบบ type to Siri แล้วก็พิมพ์ปับๆๆถามมันได้แบบง่ายมากๆเลยนะครับ อันนี้คือ use case ที่ผมแบบใช้งานบ่อยมาก สมมติว่าผมเขียนสคริปต์ของคอนเทนต์นี้อยู่อย่างเงี้ย ผมอยากจะรู้สมมติว่า Siri เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ใช่ไหมครับ ผมก็แค่แบบโอเค ask ChatGPT แล้วก็พิมพ์คำถามลงไปได้เลยนึกออกปะมันก็ทำให้การทำงานมันแบบมันเร็วขึ้นให้แบบว่าเราจะต้องเปิดเว็บเข้าไปนั่งหานู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับ เราก็ใช้ Siri เนี่ยในการช่วยงานเราได้แบบประมาณนึงเนาะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะอย่างที่เราเคยเตือนหลาย ๆ คนไปหลาย ๆ ครั้งนะครับว่า ChatGPT เนี่ยหลาย ๆ ครั้งมันอาจจะไม่ได้ตอบคำตอบที่มันถูกต้องซะทีเดียวนะ ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องมีการ recheck อะไรเล็ก ๆ น้อย ๆ นะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันช่วยทำให้เราแบบอ๋อพอที่จะ get ภาพอะไรได้แบบรวดเร็วรวดเร็วเอาเร็ว ๆ ไว้ก่อนอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นแบบอะไรที่ตอบโจทย์อยู่พอสมควรเลยนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือฝั่งของ Siri นะครับ เราไปที่ตัวต่อไปกันเลยครับ อีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าสร้างกระแสฮือฮาเป็นอย่างมากในงาน WWDC นะครับตอนที่เปิดตัว Apple Intelligence นะครับนั่นคือสิ่งที่เรียกว่า Writing Tools นะครับหรือว่าเครื่องมือสำหรับการเขียนนะครับ ซึ่งมันจะสามารถใช้งานได้ในทุกๆแอปเลยนะครับ ถ้าแอปนั้นเนี่ยมันใช้ SDK ของ Apple นะครับ ซึ่งพูดตรงๆว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ใช้นะส่วนใหญ่แล้วแอปที่เราใช้งานเจ้าตัว Writing Tools เนี่ยผมจะใช้งานอยู่ 2 แอปใหญ่ๆนะครับ ก็คือตัว Note แล้วก็ตัว Mail นะครับ ผมขอเริ่มใช้ฟีเจอร์นี้ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ฟีเจอร์นี้นะครับมันจะทำงานบนแบบพวก text ทั้งหมดเลยนะครับ สมมุติว่าผมอยากที่จะให้มัน generate ข้อความขึ้นมานะครับ ผมสามารถแตะทีหนึ่งนะครับ แล้วเลือก writing tools นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยผม compose นะครับ อาจจะให้เขียนในเรื่องของ write me an article about LLM in general within 300 words ผมบอกให้มันเขียน article เกี่ยวกับ LLM นะครับในเรื่องพื้นฐานเนอะภายในแบบ 300 คำนะครับ ผมก็กด generate เข้าไปอ่ะเราก็ต้องรอมัน compose นิดนึงเนาะเห็นไหมครับ เราก็จะได้ text ออกมาแบบง่ายๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น article ที่ตัว ChatGPT เขียนขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของ LLM นะครับเนี่ย Large language model are a type of artificial intelligence that have taken the tech world by storm due to the remarkable ability to understand, generate, and manipulate human language ว่ากันไปนะครับ ทีนี้สมมุติว่าผมเนี่ยได้ข้อชุดของข้อความนี้มาสมมติผมอ่านชุดของข้อความนี้มาแล้วบอกว่าเออผมขี้เกียจอ่านจังเลยอ่ะผมอยากที่จะ summarize ให้หน่อยได้ไหมนะครับ ผมก็แค่คลุมดำมาทั้งหมดนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็กดที่ตัว writing tools นะครับปุ๊บเสร็จปุ๊บนะครับ ผมก็บอกว่าโอเค ผมอยากจะให้ summary นะครับ มันจะมีให้เลือก summary 2 แบบนะ เป็น summary แบบเป็น paragraph หรือ summary เป็น key point นะครับ ผมขอเลือกเป็นแบบ key point แล้วกันนะครับปุ๊บ รอมันแป๊บหนึ่งเนาะ เห็นไหมครับ มันก็จะบอกว่า โอเค LLM definition เป็นคืออะไรนะครับ architecture คืออะไร ตัว application and concerns คือมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือเราจะเลือกเป็น summary เป็น paragraph ก็ได้ เห็นไหมครับ มันก็จะ summary เป็น paragraph สั้นๆ ขึ้นมาให้เรานะครับ หรือกระทั่งว่าถ้าสมมุติว่า เฮ้ย ผมว่าอันเนี้ย มันดูเขียนไปแล้วมันยังดูแบบซีเรียสเกินอะไรเงี้ย ผมสามารถกดเลือกให้มัน rewrite ให้มัน friendly มากขึ้นได้ เห็นไหมครับ จากเดิมเมื่อกี้มันดูเป็นทางการมาก แต่ว่าพอมันเขียนใหม่ปุ๊บบอกว่า "Have you heard of this super cool AI model called large language model?" คือมันดูแบบมันดู friendly มากขึ้นเยอะ หรือแม้กระทั่งว่ามันอาจจะ friendly เกินไปหน่อยวะเธอ ผมลองให้มันดูมีความ professional มากขึ้นดีไหมผมกด writing tools เหมือนเดิมครับ กด professional ครับ เห็นไหมมันก็จะดูมีความแบบอ่านออกมาแล้วมันดูมีความ professional มากขึ้น มันดูแบบเป็นภาษาเขียนมากขึ้นอะไรเงี้ย ก็เรียกได้ว่า เออ เป็นอะไรที่เป็น feature ที่สนุกเหมือนกันเนาะ หรือแม้กระทั่งว่าถ้าเกิดผมเลือก text ใหม่นะครับ ผมเลือก writing tools นะครับ ผมอยากจะทำให้มัน concise มากขึ้น ให้มันสั้นกระชับมากขึ้น ผมก็สามารถกด concise จากเดิมที่มันมีอยู่ 5 paragraph นะครับ มันก็พยายามสรุปออกมาแล้วก็เขียนออกมาให้มันสั้นกระชับมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะครับ และอีกอันนึงนะครับที่เราเนี่ยใช้บ่อยมาก ๆ เลยนะครับ โดยเฉพาะในอีเมลนะครับ ก็คือการเขียนอีเมลเว้ย เออ คือเมื่อกี้ผมใช้ writing tools ในการที่จะ compose ใช่ไหมครับ แต่ทีเนี้ยผมลองเปลี่ยนเป็น compose อย่างอื่นดูอะไรเงี้ย ผมก็เช่นสมมติว่าผมบอกว่าอยากที่จะให้มันเขียนจดหมายลาอะไรอย่างเงี้ย มันก็สามารถจะเขียนได้แล้ว มันใช้ ChatGPT ใช่ป่ะ พอมันใช้ ChatGPT ปุ๊บอะ ChatGPT มันรองรับภาษาไทย ดังนั้นผมสามารถพิมพ์ prompt ภาษาไทยให้มันเขียนจดหมายภาษาไทยได้เว้ย เออ ใครบอกว่า Apple Intelligence เขียนภาษาไทยไม่ได้นะครับ ถ้ามันต่อกับ ChatGPT อ่ะ ตัว ChatGPT เขียนได้ แล้วมันสามารถจะเรียกภาษาไทยกลับมาได้นะครับ อันนี้ทั้งหมดก็คือในเรื่องของ writing tools ที่เราสามารถใช้งานได้ แล้วก็เป็น feature ที่แบบเราค่อนข้างสนุกกับมันมาก ๆ นะครับ กับอีกมันจะมีอีก feature หนึ่งใน writing tools เออผมลืมพูดไปก็คือ สมมุติว่าเวลาผมพิมพ์เอกสารอะไรอยู่อย่างเงี้ยครับ แล้วเออผมไม่ค่อยแน่ใจว่าเอ้ยผมพิมพ์ grammar ถูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออผมสามารถที่จะให้มันเช็ค grammar ผ่านไอตัว proofread ได้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยคือแบบช่วยเราแบบมาเยอะมากๆจากเดิมที่เมื่อก่อนโอเคมันมี tools ตัวนี้อยู่แล้วนะ สมมติว่าเราจะ proofread เราก็แค่ก๊อปมันไปใส่ Grammarly หรือว่าไปใส่ tools ต่างๆ ที่มันใช้ proofread อะไรเงี้ย เราก็สามารถจะทำมันภายในเจ้าตัวเครื่องได้เลย ก็จะแทนที่ต้อง copy ไปมาก็ไม่ต้อง copy ก็กดลากคลุมแล้วกด proofread แล้วก็จบอะไรเงี้ยก็ทำให้ง่ายขึ้นเนาะมันไม่ใช่ feature ใหม่อะไรแต่แค่มันทำให้ง่ายขึ้นเฉยๆนะครับและตัวสุดท้ายนะครับที่เราใช้งานบ่อยแล้วเราชอบมากนะครับคืออย่างนี้ครับส่วนตัวเราเนี่ยเราจะมีการอ่านคอนเทนต์ต่างๆ ในอินเทอร์เน็ตค่อนข้างแบบเยอะมากนะเพราะว่าหลายๆคนก็จะเห็นว่าเออเราเขียนคอนเทนต์ต่างๆออกมาเยอะแยะมากมายในแต่ละวันนะครับมีลงแทบทุกวันเลย ซึ่งพวก material ต่างๆ พวกส่วน ingredient ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยมันจะมาจากไหนได้นะครับ นอกจากอินเทอร์เน็ตถูกไหมครับ ผมก็อ่านข่าวอ่านนู่นอ่านนี่เยอะมากในแต่ละวัน ซึ่งถ้าให้ผมอ่านทุกอย่างอ่านทั้งหมดอะผมแย่แน่นอนถูกไหมดังนั้น AI เนี่ยมันเข้ามาช่วยเราโดยการที่มันสามารถที่จะ summarize หรือว่าสรุปข้อความที่มันยาวๆต่างๆ ให้มันสั้นกระชับมากขึ้นทำให้ เราเนี่ยเข้าใจเหตุการณ์ต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะครับ ซึ่งใน Safari ครับมันมีฟีเจอร์ใหม่ขึ้นมาครับ สมมุติว่าผมเนี่ยใช้งาน Safari แล้วผมอ่านเว็บไซต์ตัวนี้อยู่นะครับของ The Verge เนอะ The Trump administration is coming for student protesters อ่ะ สมมติผมอ่านข่าวนี้อยู่แล้วผมบอกว่าอู้ข่าวนี้แบบ ยาวเฟ้ยตะเปยมากนะครับ ผมสามารถที่จะเข้าใน Reader Mode นะครับ กด Show Reader ขึ้นมานะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะมีเมนูใหม่ขึ้นมานะครับ ชื่อว่า Summary ครับ ผมสามารถกด Summary ตรงนี้มันจะเป็นการสรุปข้อความ text ทั้งหมดที่อยู่ด้านล่างนี้ครับ ให้กับเราเหลือแค่ paragraph เดียวสั้นๆ ง่ายๆนะครับ มันทำให้เราเนี่ยพอที่จะ get ภาพว่าในข่าวนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น แล้วถ้าสมมติว่าโอเค เราอยากรู้ details ของมันเพิ่มเติมนะครับ เราก็สามารถที่จะลงไปอ่าน ด้านล่างได้นะครับ แล้วไอตัว reader mode ตรงเนี้ยผมบอกเลยว่ามันเป็นฟีเจอร์ที่ผมค่อนข้างชอบมากนะ เพราะว่าเวลาบางทีสมมติว่าผมอ่าน The Verge อย่างเงี้ยครับ ปุ๊บถ้าผมอ่านบนหน้าเว็บปกติเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าด้านขวามือเนี่ยมันก็จะมีไอ้ the most popular ขึ้นมา ยังไม่นับว่าบางทีมันก็จะมี ad มีวิดีโอแปลกๆโผล่ขึ้นมาอะไรเงี้ยซึ่งมันค่อนข้างที่จะรบกวนสายตาในการอ่านมากๆนะครับไอตัว reader mode ตรงนี้มันก็ช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะอ่านได้แบบว่าโดยที่มันเป็นมี non distraction ได้ดีมากขึ้นนะครับทำให้เราโฟกัสกับสิ่งที่เราจะต้องอ่านเนี่ยได้ง่ายมากขึ้น แล้วพอมันมีไอตัว summary ขึ้นมาให้อยู่ข้างบนตรงนี้เนี่ย ผมบอกเลยนะว่าเป็นอะไรที่แบบผมรู้สึกว่ามันดีมากเลยนะ มันช่วยทำให้เราแบบเข้าใจ context ต่างๆ อะไรได้แบบรวดเร็ว มากกว่าเดิมแบบเยอะมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เราชอบนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือฟีเจอร์ต่างๆ ที่อยู่ใน Apple Intelligence ที่เราเนี่ยใช้งานอยู่ในทุกๆวันในชีวิตประจำวันแบบทุกๆวันเลยนะครับ จริงๆแล้วใน Apple Intelligence เนี่ยมันยังมีฟีเจอร์อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับ เช่นพวก Image Playground หรือว่า ฟีเจอร์ในการลบ สิ่งของออกจากรูปภาพตัว Magic Eraser ที่เหมือนคล้ายๆกับที่ Pixel มีอะไรเงี้ยครับ มันก็มีฟีเจอร์พวกนี้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวเราเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มันจะมีหลาย ๆ ฟีเจอร์ที่ผมมองว่า มันยังไม่สมบูรณ์มากพอ เช่นพวก notification summarization นะครับ ก็คือการสรุป notification ต่าง ๆ อะไรเงี้ย มันก็ยังไม่ได้ดีพอที่ผมรู้สึกว่าใช้แล้วจะใช้ต่ออะไรเงี้ย ก็แค่ทดลองใช้แล้วก็ไม่เอาละพอแล้วอย่างเงี้ยมันไม่ work นะครับ ก็เลยไม่ได้เอามาพูดในวิดีโอนี้นะครับ ทีนี้ข้อดีของ Apple Intelligence เนี่ย ส่วนตัวผมคิดว่านะ คือด้วยความที่ฟีเจอร์หลาย ๆ อย่างที่มันใส่เข้ามาให้เนี่ย มันถูก integrate ลงไปใน OS แบบค่อนข้าง ลึกมากๆครับ มันทำให้การเรียกใช้อะไรหลาย ๆ อย่างที่มันมีมาให้เนี่ย มันทำได้ง่ายมาก ถามว่า feature ที่มันให้มาเนี่ย มันแตกต่างจากชาวบ้านชาวเมืองเขาไหม หรือว่ามันเป็น feature ที่แบบโอ้โฮใหม่ล่าไม่มีใครมีไหมคำตอบคือไม่ครับ คือทุกเจ้ามี feature พวกนี้หมด แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยแอปพลิเคชันที่ทำงานคล้าย ๆ กันในแต่ละ feature เนี้ยมันมีทุกอย่างเลยเว้ย เช่นเหมือนที่เราพูดว่าอะสมมติเราต้องการจะ proofread อะเราต้อง copy text นี้ไปใส่ใน Grammarly จาก Grammarly proof เสร็จปุ๊บ copy แปะกลับมาใน Word อย่างเงี้ยมันเสียเวลาถูกไหมครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราสามารถทำได้ภายในโน้ตเลย ผมพิมพ์ทุกอย่างใส่ในโน้ตปั๊บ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 ผม proofread ปุ๊บ เสร็จอยู่ตรงนี้ได้เลยอะ มันง่ายกว่าถูกไหมครับ อันเนี้ยมันคือข้อดีของ Apple Intelligence ที่ผมรู้สึกว่ามัน ยังแบบเจ้าอื่นมันยังทดแทนไม่ได้ เพราะว่า Apple ทำ OS เอง กูก็ integrate feature ของตัวเองลงไปอะไรอย่างเงี้ย มันคือสิ่งที่แบบไม่มีใครทดแทนได้จาก Apple เองนะครับ เออ ก็เป็นข้อดีตัวหนึ่งของ Apple Intelligence นะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่า ณ วันนี้เนี่ย feature ที่เขาติดมาให้เนี่ย ก็ยังเรียกได้ว่าล้าหลังเมื่อเทียบกับเจ้าอื่นแบบอย่าง Copilot อย่างเจ้าตัว Galaxy AI อะไรเงี้ย ก็เรียกได้ว่า Apple ค่อนข้างล้าหลังในเรื่องนี้มากๆนะครับ แล้วก็ถ้าใครติดตามข่าวก็จะเห็นได้ว่าเหมือน feature หลายๆอย่างเนี่ยก็น่าจะถูก delay ไปด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเหมือน Apple ขึ้นขบวนเรื่องของ AI อ่ะค่อนข้างช้ากว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาก็เลยกลายเป็นว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาไปถึงนู่นแล้วกูยังอยู่นี่อยู่เลยอะไรเงี้ยครับยังไปโฟกัสอะไรก็ไม่รู้อยู่เลยนะครับก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าตัว feature ต่างๆของ Apple Intelligence เนี่ยจะมีอะไรออกมา แล้วก็จะได้ใช้งานกันเมื่อไหร่นะครับ ที่สำคัญภาษาไทยเนาะเข้าใจนะครับว่าภาษาไทยอ่ะมันเป็นภาษาที่ ยาก ในการ develop LLM แบบยากจริงๆ <laughs> ไม่เถียงเลยมันยากจริงๆนั้น ผมคาดว่าที่ Apple ยังไม่เปิดภาษาไทยออกมาให้ใช้งานเพราะว่า Apple ยังไม่มั่นใจใน performance ของภาษาไทยหรือเปล่า เพราะผมมองว่า ถ้าถามในแง่ของจำนวน customer กับการลงทุนในภาษาไทยอ่ะผมยังมองว่า เฮ้ย Apple ลงทุนทำ Apple Intelligence ภาษาไทยอ่ะผมว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มนะ เพราะว่าคนไทยใช้ Apple device เยอะมาก และน่าจะเมื่อมันเปิดออกมา มันน่าจะทำให้แบบคนไทยแบบ happy กับ feature set ตรงนี้ได้เยอะมากขึ้น เพราะคนไทยมันแบบบ้า AI อยู่แล้ว มันมี AI lunatics อยู่ในประเทศนี้เยอะมากอยู่แล้วครับ การที่มันมี feature นี้ออกมาเนี่ย มันน่าจะทำให้แบบ AI lunatics น่าจะชอบ มาก ๆ เลยอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะเป็นเรื่องดีเนาะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของ technical difficulty มากกว่าที่ทำให้ Apple เนี่ยยังไม่เปิดให้ใช้หรือว่ามี Develop plan ที่จะทำภาษาไทยเร็วๆนี้อะไรเงี้ยครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ แต่ว่าณวันนี้ด้วย Feature ของเจ้าตัว Apple Intelligence นะครับ ที่สามารถใช้ภาษาไทยได้นะครับ ก็คือฝั่งของอะไรที่มัน connect กับ ChatGPT อะครับ มันจะสามารถดึงเป็นภาษาไทยกลับมาได้ อันนี้ก็ไปลองเล่นกันดูนะครับ ว่าตรงไหนได้ตรงไหนไม่ได้นะครับ ลองดูได้นะครับ แล้วทุกคนล่ะครับ ชอบ Feature ไหนกันบ้างครับ ใน Apple Intelligence ก็คอมเมนต์ลงมาเล่าให้ฟังกันได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ด้วยสวัสดีครับ บ๊ายบาย